สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็เป็นคลิปการพยากรณ์การทำนายดวงตามวันเกิดนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลเสราชศรีในช่องเปิดฟ้าล่าดาวนะครับคลิปนี้ก็จะมาพยากรณ์ทำนายไกรายดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับว่าดวงของท่านจะเป็นไปในแนวทางใดทิศทางใดตลอดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเดือนแห่งความรักนี่นะครับ ด้านแรกนะครับดวงในเรื่องของการเงินนะครับดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ จะได้พึ่งพา นะครับ มาอาศัย มาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน จากท่านนะคนเกิดวันอาทิตย์นะพ่อแม่ ก็มาขอความช่วยเหลือพี่น้องก็มาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินกับท่านนะครับ เรียกได้ว่าท่านเนี่ยนะครับเป็น ที่พึ่งในเรื่องของการเงินให้กับญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับให้กับครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่การเงินของท่านเนี่ยนะครับได้มาจากไหนได้มาจากการเข้าสังคม การเป็นครูบาอาจารย์การอบรมสั่งสอนนะครับการสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดรายได้การหาความรู้การศึกษาแนวทางใหม่ๆการเรียนรู้ใหม่ๆเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดรายได้แก่ท่านนะครับ การติดต่อการเดินทาง ยิ่งเดินทางยิ่งรวยนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์การเดินทางมักก่อให้เกิดรายได้นะครับ ท่านก็ นอกจากนั้นนะครับ ท่านก็เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมพอสมควรเนี่ยนะครับชอบเข้าสังคมเข้าหาสังคมนะครับหามิตรสหายแต่การเข้าของท่านเนี่ยนะครับนำมาซึ่งเงินทองนะนำมาซึ่งผลประโยชน์นำมาซึ่งรายได้นะครับไม่งั้นท่านไม่เข้าไปหรอกนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ และก็ นะครับ การ ติดต่อประสานงาน นะครับการติดต่อประสานงานนะครับในเรื่องของอาชีพการงานก็มักให้เกิดรายได้ทำให้เกิดรายได้ถือว่าการเงินนะครับในเดือนแห่งความรักของท่านนี่นะครับ ก็มีเข้ามาจากหลากหลายทิศทางนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการ ติดต่อสื่อสารการเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับการพบปะสังคม ส่วนใหญ่นะครับจะได้รับผลประโยชน์ได้รับผลตอบแทนเพราะนั้นการเงินก็เข้ามาจากหลากหลายแหล่งหลากหลายทิศทางนะครับพอสมควรเพราะฉะนั้นการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะในเดือน นี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์การเงินไม่ค่อยมีปัญหาไม่ค่อยติดขัดสักเท่าไหร่นะครับ คือ มีหนำซ้ำนะครับพอเงินเข้ามาปุ๊บก็ได้ช่วยเหลือญาติพี่น้องนะครับที่เขาติดติดตัดขัดนะครับให้เขาสามารถประคับประคองในเรื่องของการเงินไปได้นะครับท่านช่วยเขาในโอกาสหน้าเขาก็จะมาช่วยท่านนะครับในเรื่องของการเงินนะ อันนี้ก็สำหรับ โชคลาภ นะครับดวงในเรื่องของโชคลาภนะการเงินไปแล้ว โชคลาภก็ ถามว่ามีเข้ามาไหมนะคนเกิดวันอาทิตย์ก็มีเข้ามา แต่ นานๆมาทีแต่มาทีเนี่ยเป็นโชคก้อนใหญ่ นะมาทีก็เป็นโชคก้อนใหญ่มาทีแบบทับท่านลงไปเลยทับถมลงไปเลยเป็นโชคก้อนใหญ่นะครับก็ มีโอกาสมีเกณฑ์นะการลงทุนเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนในทางที่ดีนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภนะครับ ต่อมาดวงในเรื่องของการงาน การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นี้นะครับ คือการงานมันดีไหม การงานก็ดีการงานราบรื่นมีอุปสรรคไหมมีอุปสรรคแต่ท่านสามารถที่จะแก้ไข นะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นมาให้มันราบรื่นไปได้ให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับไม่ปล่อยให้มันเป็นดินพอกหางหมูไม่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะคนที่เกิดวันอาทิตย์ถือว่ามีความเฉลียวฉลาดนะครับมีไหวพริบปฏิภาณมีความเป็นผู้นำสูงนะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานนะครับก็จะแสดงศักยภาพออกมาให้คนอื่นเห็นเมื่อเกิดปัญหามีอะไรเข้ามานี่นะครับในเดือนนี้ ท่านก็สามารถที่จะแสดงศักยภาพความสามารถของท่านเองให้เป็นที่ประจักษ์นะครับทำให้มีคนนับหน้าถือตานะครับทำงานเสร็จแล้วหัวหน้างาน นะครับผู้จัดการหรือทีมงานมักยกย่องมัก อ่าให้ท่านเลื่อนตำแหน่งความรับผิดชอบที่สูงขึ้น นะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะหน้าที่การงานก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำมาค้าขายประกอบอาชีพซื้อมาขายไปหรือประกอบอาชีพธุรกิจค้าขายต่างๆนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือเปิดหน้าร้านเองก็มีโอกาสนะที่ในเดือนนี้ นะครับจะได้รับผลตอบแทนยอด นะครับสุทธิที่เข้ามาจะเพิ่มมากขึ้นลูกค้าก็เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับมากกว่าเดือนที่ผ่านมาแน่นอนนะครับ สำหรับ คนที่ทำมาค้าขายนี่นะครับมีจะมีรายได้เพิ่มเข้ามาพอสมควรนะกว่าเดือนที่ผ่านมาส่วนคนที่ว่างงานยังไม่มีงานทำนะครับก็มีโอกาสมีเกณฑ์นะ ที่ไปสัมภาษณ์งานไปสมัครงานแล้วจะได้งาน ขอแค่ท่านไม่เลือกงานแค่นั้นแหละครับ นะครับงานก็จะเข้ามาหาท่าน อย่าเลือกครับอย่าเลือกงานนะเพราะว่างานนี่ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรนะครับในช่วงนี้ช่วงโรคระบาดนี่นะครับก็ขอให้ท่าน นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับมีงานอะไรเข้ามาให้ทำก็ทำไว้ก่อนมีงานอะไรเข้ามาที่เขาแนะนำไปก็ไปทำนะครับเพื่อประคับประคองนะครับทำให้เกิดรายได้จุนเจือครอบครัวไปนะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับดีขึ้นนะดวงดีการงานดีขึ้นส่วนในเรื่องของความรัก ดวงความรักนะครับคนโสด คนโสดนะครับการที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจพบเจอคนที่ใช่ก็มีโอกาสน้อย นะเพราะท่านจะหมกมุ่นอยู่กับการสร้างเนื้อสร้างตัวนะหมกมุ่นอยู่กับการทำงานนะครับการหาเงินนะครับไม่ค่อยได้ไปสนใจใครสักเท่าไหร่นี่นะครับ นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับอะไรไปนะครับคนโสดเพราะฉะนั้นการที่ท่านจะได้พบได้เจอ ก็มีโอกาสน้อย แต่ ไอ้น้อยๆนี่ก็เป็นน้อยๆแบบคุณภาพนะถ้าได้เข้ามาปุ๊บดิ ก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ได้เรียนรู้ได้คบหาดูใจกันนะครับได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือมีโอกาสได้ตกลงปรงใจแต่งงานกันนะคนที่เกิดวันอาทิตย์ส่วนคนที่มีคู่ครองคนรัก คนที่มีคู่ครองคนรักก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่คู่ครองคนรัก นะครับเขาจะ ซื้อ นะครับ ข้าวของเครื่องใช้ เอาเงินให้ใช้ นะครับเป็นสายเปย์เลยทีเดียวนะคู่ครองคนรักนี่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์มีโอกาสที่เขาจะเซอร์ไพรส์ในเดือนแห่งความรักนะครับทำให้ชีวิตคู่ชีวิตรัก happy มีความสุขนะครับอันนี้คือดวง โดยทั่วไปนะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักนะครับก็จะประมาณนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ